มา้แล้วทุกคนหยุ่มได้แล้วค่ะอือขอบอก เก็บลันดามัวมากเลยเก็บร่มกันมัวมากพ้นตกไปเหลืออยู่บ้านเนาะเอาทุกอย่างกินทุกอย่างที่ขวางหน้านะไปาจะของเป็นเสียนทรับใหญ่แล้วนะข้างหนาม่น้อฮนะ ทางนิทรัสใหญ่เล้ยวข้างหน้าฝั่ดขว เก่งให้ลูกกิน เดี๋ยวสิพ่อพ่อโอเคหายมาได้แตกๆนะฮะแต่เดียวเดี๋ยวเขาก็ให้อุณภูมิบ้านเขาก็กลับมาเป็นปกติค่ะ

är. det Hett trumpet, hett träskalsong. Mm. Den brukar här. Ja. Det är så. Jag är fortfarande så små baby? Nej, kom här. Ska vi vänta? Rödgul trumpetsvamp här. Ni ser här. Man får vara försiktig så man inte kliver på något, men de är jättefina här. Vi ser, bra size på dem. Den här ser fin ut. Ja. Plocka först. Det, det är jättesmå. Det är Nej, det är din hand. Det är platt. เรขาส้มด้จ้ะเด้อเห็ดเรดําขาเหลือง วิคันต์ะคลิปปบรรณมคลิปปรรณ์ดมคอมเบรียรอซีกตัดยีบานเด้อตัดตอนนี้ก็คือเล่ โอ้เตียกปอนวิยุอาญะได้่อย 일っ Tänker nu är det torsdag. En dag till för pass. En dag till för henne. Hon kan inte plocka nu. งามๆเลยจ้ะจ้าทุกคนคือะจริงๆนี่สวยๆให้เอาดอกใหญ่ก่อน <Yoshi. S 1> ทั้งปะ ต้อง่รัมตต่อ t ร a ม a ิด a t วัมจะพาเรานี่เดี๋ยวเ r ี๋ยวเดี๋ยวเดี๋วเดี๋ยวเ n ี๋ t ว e ดี๋ยวเด e ๋ i n เย l เดี๋ยว a t ี๋ t วเดี๋ยวเ t เดี๋ยว t ดี๋ย f เดีเีวเเวดีดี เขาขาวเนาะมันมืดฝนโอ้มันมาไม่ทันเขาดอกนี้มากรองกระดอกใหญ่ก่อนเนาะ up the loot. các bạn đâu này nhung nhân điều chọn lấy quế con โอ้เนี่ยทำสวยให้เขาเขาอวดมาก

นไปทั้งอีดูีนฝังนี้ก็มีกะเพาต Yes, det blir lite runda med trattkantareller, karljohan och kantareller här. Och eh, de är ju riktigt fina nu, kantarellerna. Ni ser alltså, det är riktigt stora och fina. Så nu är det hemma och rensa som vanligt. Yes.